ดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับครับ สาวน้อยเพชรแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับอยู่ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับ บิ๊กซี นะครับ บิ๊กซีเพชรเกษมบิ๊กซีเพชรเกษมครับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ครับ ที่แรกนะครับ FC บ่ฮู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะมาไวเนาะ นะครับถ้าผู้ใดบ่ได้เล่นเฟซหรือว่าบ่ได้ติดตามโซเชียลเนี่ยก็จะไม่ทราบ เพราะว่าจะมี นะครับ การไลฟ์ขาย สินค้านะครับข้างแบรนด์ NB คือเก่า นะครับ ขนาดประมาณ5โมง5โมงครึ่งนะครับพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง ก็จะมาถ่ายอยู่ด้านหลังเวทีนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศที่ พอรู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วนะครับเนี่ย FC นะครับ เพิ่นมาถ่ายอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เนี่ยมาตั้งแต่พร้อมผมเลยนะครับเนี่ยประมาณบ่ายสาม บ่ายสามกับบ่าย4โมงครับ เนี่ยขออนุญาตอยู่ไกลๆกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ แมวเนี่ย แมวดีเจสาวน้ำยืนนะครับ สำหรับมื้ออื่นนะครับสำหรับพรุ่งนี้ก็ จะไป เขาเอิ้นว่า รายการ โปรแกรมแรก พ่อโจนะครับกับน้องอุ๋งอิ๋ง เนาะ ก็จะไปถ่ายรายการครับ จะไปถ่ายรายการ หมอลำไอดอลครับเนี่ยไปถ่ายรายการหมอลำไอดอล เนาะแล้วก็ ขับรถต่อไป มอขอนแก่น นะครับ เป็นมอขอนแก่น ไปขึ้นเวทีกลาง นะครับไปขึ้นเวทีกลาง เนี่ย กับศิลปิน หลายท่านอยู่พอสมควรนะครับแต่ที่แน่ๆครับ ขาดพ่อโจและน้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้ นะครับเนาะ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศได้ครับ อายุอันว่ามียูทูบเบอร์ก็แน่นอนอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วครับ ยูทูบเบอร์เก็บบรรยากาศเพราะว่า น้องอิ๋งมาไวนะครับมาถ่ายรายการเห็นไหมครับถ้ามองทะลุไปนะครับเสื้อดำๆข้างใน เขาเรียกว่าบริเวณ ของสาวน้อยเพชรแพงอะเนาะหม้องแต่งตัวเพิ่นน่ะนะครับ เพิ่นกำลังจัดเตรียมสถานที่ไว้สำหรับไลฟ์ เนี่ยพี่น้องอย่าลืมนะครับ นี่พี่แองจี้ก็กำลัง เนรมิต โอ้เบิ่งไกลๆก็ เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเอาบรรยากาศครับเอาบรรยากาศ ข่าวสาร สำหรับแม่หน่อยนะครับไปซื้อยาเมื่อสักครู่นะครับ อาการเป็นจั่งใดก็ ส่งกำลังแรงใจให้แม่หน่อยครับ ปวดฟันแล้วนะครับปวดเหงือก ถ้าผมถ่ายไกลๆผมก็ซูมก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ FC กำลังมาครับ มาคอยถ่ายรูปครับ กล้องผมซูมไกลแรง <laughs> อันนี้ก็คือ5เท่านะครับ อันนี้มาชุดสีชมพูโอรสนะครับ หวานแหววเหมือนเดิม พี่น้องกำลังมาครับ คาดว่า วันนี้ ปลอดฝน นะครับคาดว่าวันนี้ปลอดฝนอุ้มแมวแล้วพุ่น คาดว่ามื้อนี้ปลอดฝนและคาดว่าสิอาญะครับ ขนาดครั้งที่แล้วนะครับ ฝนตกก็ยังอาญะครั้งที่แล้วผมก็มานะครับ อยู่หม้องนี้ล่ะครับบิ๊กซีเพชรเกษมครับ ฝนตกแต่ก็อาญะ
ต้องมาเบิ่งข่าวบัตรก่อนว่าสิมาได้
สำหรับผู้ใดอยู่ใกล้ครับพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันสุดท้ายของการทัวร์กทมรอบนี้ครับสำหรับกลุ่มปิดครับ นี่ก็คือกลุ่มปิดนะครับครั้งสุดท้ายของการทัวร์กทมรอบนี้นะครับรอบใหม่ก็ว่ากันทีหลัง นะครับเนาะ เที่ยวหน้าก็สิลงมาคือกันครับ ถ่ายบ่เห็นล่ะข้อยอยู่ไกล <laughs> ผมอยู่ข้างนอกก็บ่เห็นล่ะบัดพี่น้อง นี่ครับ ระหว่างที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยนี่พ่อเอกเลาก็ได้ไลฟ์เนาะพี่น้องเนาะไลฟ์สด พ่อเอกเลาก็ไลฟ์สดอยู่ เนี่ย เลือกเบิ่งได้ครับพี่น้องนะครับ ว่าจะเป็นเบิ่งช่องทีมงานก็ได้นะครับ หรือพี่น้องจะเบิ่งบรรยากาศไกลๆ ก็คือจั่งผมนี่ <laughs> บรรยากาศไกลๆ เออ เห็นว่าเขาเจ้าถ่ายแนวใด คนหลังกล้องหลังกล้องของหลังกล้องก็คือผมนี่แหละครับ นี่ครับ บรรยากาศก่อน งานไลฟ์สด รีวิว พี่น้องก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ บางคนก็มาเบิ่งว่าบัตรจักบาท ว่าจะได้เตรียม ทุนทรัพย์ ในการจับจองบัตรนะครับสำหรับบัตรกลุ่มปิด99บาทนะครับเด้อ นะครับเหลือมื้อเดียวก็คือมื้อนี้แหละครับ99บาท ป๊าด ซูมจัก5เท่าพี่น้อง
จะไปขายของอยู่มั้ยกลับยัง อันนี้เข้าบ้านนะ
ครับ
เออไปเอียงไปอำเภอเมืองตัวบ้านผมสูง ไปศรีสะเกษ
ว้าย FC น้องอุ๋งอิ๋ง
คนกับหมู่บ้านพากันไปว่าที่นี่หัวที่ว่ามันมีเสียงอีสานอยู่ระเบียบอยู่สาวน้อยอยู่ปู่สูง
พ่อๆแม่ๆวัยนี้ฮักจริงเด้อพี่น้องนะครับ วัยเนี้ยรักรักจริงนะครับ
แล้วก็มีระเบียบอยู่อำเภอ คนมาอยู่สาวน้อยปึ๊ดเลยเสียงอีสานมันก็เลยไปแล้วบัดนี้เงินผู้คนใจเขาจะเป็นข้าว มันเก็บบัตรไว้ ก็สามวงอยู่อำเภอใกล้กันหมด เขาไปเบิ่งสาวน้อย คนหมู่บ้านไปกันเบิดหมู่บ้านเลย ก็ต่างกันที่ นี้ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวน้องหญิงก็จะเข้าไปพักนะครับ รอเวลาในการถ่าย รีวิวนะครับผมเนาะเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ครับอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวน้องมีไลฟ์ รีวิวสินค้าครับ สวัสดีครับ